สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็อยู่กับผมนิกทรงโจรอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ใครได้ติดตามกับผมมานะครับก็ได้เกริ่นไว้แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วว่าเราจะมาเข้าสู่การเพาะปลานะครับ แบบไม่มีไรแดงนะครับ ซึ่งที่อาหารที่ผมจะใช้อนุบาลนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็คืออาร์ทิเมียนะครับ คือเราจะลองแบบไม่ใช้ไรแดงเลยนะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย อาร์ทิเมียนะครับ ก็ หน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับ ผมมาดูกัน นี่อันนี้ก็คืออาร์ทิเมียที่เราเป่าไว้นะครับ นี่ใช้ออกซิเจนเป่าเนาะเดี๋ยวเราจะบอกวิธีนะครับ ก็ส่วนคลิปสอนทำไอตัวเป่าอะไรเงี้ยก็มันมีคนทำไว้หลายคลิปแล้วเพื่อนๆก็ search ใน YouTube นี่แหละวิธีทำที่เป่าอาร์ทิเมียเนาะทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆอ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปเอาออกแล้วก็ให้อาหารลูกปลาดูนะ เราจะไม่ใช้ไรแดงเนาะจะใช้เป็นอาร์ทิเมียแทนนะครับ ตอนนี้เราก็มารับชมกันเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ การเอาออกนะครับอาร์ทิเมียเดี๋ยวผมขยับขวดก่อนโอเค ก็ ถ้าเราซื้ออาร์ทิเมียมานะเพื่อนๆ อันนี้คือ เพื่อนๆบอกไม่มีไรแดงเนี่ย ก็ผมแนะนำให้เป็นอาร์ทิเมียนะครับเพราะอาร์ทิเมียเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นสัตว์นะครับ ที่แบบมีขนาดเล็กมากเล็กกว่าไรแดงอีกเนาะก็อาร์ทิเมียเนี่ย สั่งซื้อได้ตาม Lazada ตาม Shopee อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำส่วนตัวเป็นยี่ห้ออินซีเนาะ ที่ใช้ดีที่ผมใช้นะครับเป็นยี่ห้ออินซีก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรผมนะแต่อันนี้แนะนำจากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็อินซีเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยฟักตัวแทบ เรียกว่าฟักตัวดีนะครับ เราได้ให้ลูกปลาคือเนี่ยเราเป่าเนี่ยเราใช้ได้เป็นสิบสิบคอกเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเราให้เนี่ยนะแค่ขวดเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวหน้าตามเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน อันนี้บอกก่อนว่าต้องควรมีนะครับ อันนี้ก็คือชั้นล่างกองตัวเนาะเป็นกระชอนกองตัวสำหรับตัวอาร์ทิเมียเลยนะ แล้วมันมีชั้นบนอีกนะครับสำหรับกองเปลือกเวลาสั่งซื้ออาร์ทิเมียเนี่ยควรจะสั่งซื้อ2ตัวนี้มาด้วยนะครับ ถ้ามีขายน่าจะมีนะครับ ตามใน Lazada อะไรเงี้ยลอง search หาดูนะครับ ที่กองอาร์ทิเมียเนาะมันจะต้องใช้2ตัวนะครับ ประกบกันอย่างนี้เนาะก็ด้านบนเนี่ยมันจะกองเจ้าตัวเปลือกไข่ไว้ส่วนด้านล่างเนี่ยครับ ก็จะเป็นพวกตัวอาร์ทิเมียเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมเอา เจ้าอาร์ทิเมียออกมาเลยเนาะก็นี่นะครับซ้อนอย่างนี้ข้างบนเป็นเปลือกข้างล่างเป็นตัวเฮ้ยไม่ใช่ดิ ถูกแล้ว งงอะไรวะ นี่เราก็ดึงออกใช่ไหม แล้วก็ลองไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่าจะหมดขวดเนาะ นี่ดู อ่ะเห็นไหม ซึ่งเราสังเกตดีๆนะเราจะเห็นเป็นแบบขาวๆลอยเต็มไปหมดเลยมันไม่อันนั้นเป็นเปลือกเนาะ ตัวมันจะเป็นสีส้มๆนะครับอาร์ทิเมีย ก็มันอันนี้ก็ต้องลงทุนกันหน่อยเนาะก็อาร์ทิเมียเนี่ยถ้าเป็นกระปุกเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา1,000 กว่าบาทนะครับแต่อันนี้ผมซื้อเป็นซองมาอะไรอย่างเงี้ยก็ซองหนึ่งประมาณเท่าไหร่300นะ ได้มาหน่อยก็ได้มาเรียกว่าไม่น้อยหรอกนะครับถ้าเราเพาะปลาแค่20คอกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเยอะเลยใช้ได้นานอยู่เพราะว่าวันแค่ขวดหนึ่งเนี่ยเราใช้แค่ช้อนเดียวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูวิธีการเป่าอะไรเงี้ยส่วนเจ้าวิธีทำเนี่ยก็เพื่อน search หาได้เลยเนาะมีคนทำเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยทำคลิปสอนไว้เยอะแล้ว นะครับ ใช้24ชั่วโมงเนาะในการเป่า แบบวันนี้เราเป่าไว้กี่โมงพรุ่งนี้เราก็มาให้นะครับตรงเวลา โอเค นี่นะครับกองไว้เรื่อยๆใช้ดีนะครับตอนนี้เนี่ยฟาร์มผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ให้ไรแดงนะครับมาเป็นเดือนละ แต่จะให้เป็นอะไรตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือลูกปลาเนี่ยเราอนุบาลนะครับลูกปลาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1เดือนเนี่ยผมให้เป็นอาร์ทิเมียนะครับตอนนี้ รอดนะครับรอด 100% นะครับ เพราะว่าตัวอาร์ทิเมียเนี่ยก็เล็กกว่าไรแดงด้วย นะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าน้ำไม่เสียผม ยังไม่เคยลองพวกอาหารผงสำเร็จรูปอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่า ยังกลัวเรื่องน้ำเสียง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อาร์ทิเมียเนี่ยมันชัวร์แน่นอนนะครับก็ใครที่มันหาไรแดงไม่ได้จริงๆเลยเนาะอันนี้ผมแนะนำเลยก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ ซื้ออาร์ทิเมียมาเป่าไว้เลย ทำง่ายๆนะครับที่เป่าเนี่ยลองไป search คลิปหาได้เลยนะครับ ใกล้จะหมดยังวะ โอเคใกล้จะหมดละ ให้ได้หลายคอกนะครับแค่ขวดเดียวเนี่ยได้เป็น20คอกนะครับสำหรับลูกปลาแรกเกิด อันนี้เรา นะครับ ก็ฝากติดตามมันด้วย จนลูกปลาตั้งแต่เล็กจนอายุ 2-3 เดือนแล้วนะครับเราถึงจะถือว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้นเนาะเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ช่วงหมดอาร์ทิเมียอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นอะไรต่อ นะครับ โอเค ครับ หมดยังเนี่ย โอเคมันยังเหลืออีกหน่อยนึงครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรากรองเสร็จแล้วเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆนี่เราก็ทำการเอาออกมาจากขวดเสร็จมาแล้วก็ลักษณะเป็นอย่างนี้นะจะมีเป็นแบบขาวๆลอยเต็มไปหมดแล้วก็ไอ้ที่สีออกส้มๆเนี่ยก็จะเป็นตัวสังเกตดีมันจะยุบยิบยุบยิบอยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเป็นพวกตัวอาร์ทิเมียเนาะทีเนี้ย เนี่ยมันมีชั้นกองเปลือกกองตัวอยู่เดี๋ยวเราจะไปกองตัวให้มันออกลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็เปลือกไปข้างบนเพื่อที่เราจะได้เอาเปลือกมันทิ้งเนาะก็เรามาดูวิธีการเลยครับ วิธีการก็คือ วิธีการนะครับก็คือให้เราเนี่ยเอาน้ำนะครับจากสายเนี่ย ฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็วนๆๆเนี้ยสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้ตัวเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างหมดนะครับแล้วก็ให้เหลือแต่เปลือกอยู่ข้างบนเพราะว่าเปลือกเนี่ยเราใช้ไม่ได้เนาะเปลือกเนี่ยปลามันไม่กินนะครับ ให้ไปก็น้ำจะเสียนะครับ นี่นะครับก็ วนนะครับสัก 2-3 รอบนะครับ ให้ตัวมันออกให้หมด วนไป เดี๋ยวรอบแรกเราเอาเท่านี้ก่อนนะ ผมจะให้ดูก่อน นี่อ่ะนี่เรามาดูตัวมันนะครับ นี่ เปิดแฟลชอ่ะสังเกตนะครับเพื่อนๆนี่ตัวเขาจะเป็นสีส้มนะครับ น้ำไม่ค่อยร่อนนะเดี๋ยวจะร่อนออกก่อน กระชอนไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ น้ำก็เลย ออกช้าเนาะนี่นะครับจะเป็นตัวเขาจะเป็นตัวสีส้มๆนะครับ มาดูนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะเป็นสีส้มๆอย่างนี้เนาะเนี่ยตัวเขา จะยุบยิบยุบยิบอยู่เนี่ยนะครับ นี่ครับที่เป็นเหลืองๆส้มๆนี่คือตัวเขาหมดเลยเนาะแล้วก็จะใส่แก้วไว้ เดี๋ยวเราเอาน้ำใหม่ดีกว่า ใส่ไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ภาชนะไว้นะครับ ผมล้างกระชอนหน่อยนะครับ แล้วก็กรองรอบที่2นะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัดไปตอนกรองเสร็จครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตัวอาร์ทิเมียเนาะลักษณะก็เป็นอย่างนี้เลยสีส้มนะครับอย่างที่บอกเป็นสีส้มนะ ผมก็ใส่น้ำไว้เต็มแก้วนะครับตอนนี้ เพื่อที่ เราจะรอให้เปลือกที่มันหลงลงไปเนี่ยลอยขึ้นมาข้างบนนะครับสังเกตดูครับจะเป็นแบบ เศษขาวๆนะครับเริ่มลอยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะตัวอาร์ทิเมียเนี่ยเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้วเราจะตั้ง ควรตั้งไว้พักไว้สัก 2-3 นาทีนะครับตัวเขาจะลงไปข้างล่างหมดนะครับแล้วก็เปลือกสีขาวๆเนี่ยที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยเราต้องเอาเททิ้งเนาะ โอเคเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตเนี่ยพวกนี้เป็นเปลือกเขานะเขาจะลอยขึ้นมาเองนะครับเปลือก ส่วนตัวเขาก็จะเริ่มว่ายลงข้างล่างนะครับ ตัวจะเริ่มว่ายข้างล่างเห็นไหมเป็นเรียกว่าเล็กมากนะครับอาร์ทิเมียเล็กกว่าลายแดงอีก เดี๋ยวผมเตรียมขวดบีบไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เทใส่ขวดบีบใช้เลยนะ อ่ะนี่นะครับหลังอันนี้เดี๋ยวผมรัดให้เลยนะก็ให้เพื่อนๆตั้งไว้สักพักนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเทออกเลยเพราะว่ามันลอยค่อนข้างเยอะแล้วแต่มันยังลอยขึ้นมาไม่หมดหรอก แล้วก็เทนะครับเทผิวลงหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยให้เปลือกที่มันลอยเมื่อกี้เนี่ยมันออกไปเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวที่เหลือเห็นไหมเขาจะลงมาข้างล่างหนามากนี่นะจะเป็นตัวเขาสีส้มโอเคเราก็ใช้นะครับ เทลงขวดบีบเราได้เลยครับผม แบบนี้ครับ ผมเทออกหน่อยนึง นี่นะครับมันจะอยู่ข้างล่างหนาๆให้เราวนๆก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดแก้วเยอะ หรือว่าเพื่อนๆใช้ภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วเราก็เทไป นี่นะครับตัวเยอะมาก โอเคนี่นะครับ นี่ก็เราก็พร้อมให้แล้วนะครับเราไปดูวิธีการให้เลย โอเคครับผม มาดูปลาที่เราเพาะกันไว้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆติดตามกันก็จะมีพวกเฮลบอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เป็นตัวเมื่อวันที่26นะครับผมก็เขียนป้ายไว้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ให้ดูกัน ดูนะครับอันนู้นก็จะเป็นพ่อปลาเนาะแล้วก็ลูกปลานี่จะลอยอยู่ สังเกตดูนะครับเห็นไหมอันนี้เห็นตัวลูกปลาเนาะ นี่ก็เป็นลูกปลาของเรานะครับ ก็ได้มานะครับเกือบทุกคอกนะครับโอเคนี่แล้วก็อาทิเมียแล้วก็เขย่าเขย่าหน่อยทั่วครับบีบเลยครับผม ก็บีบไปได้เลยครับพ่อปลาไม่กินนะครับ ไม่กินลูก ไม่ต้องกลัวครับผม บีบลงไปหน่อยครับ นี่นะครับ บีบให้อย่างนี้ได้เลยครับผม นี่เป็นนายแดงดีนางแดงด้วยนะ นี่เป็นกาแล็กซี่เลือดบูแบ็ค เนี่ยเวลาให้ไปเนี่ย เห็นไหมตัวเขาจะแบบกระจายฟุ้งเต็มไปหมดเลย นะครับอันนี้ก็มีอันนี้ผมกองเปลือกออกไม่หมดเท่าไหร่นะ ยังมีเปลือกติดไปบ้าง เนี่ยลูกปลาก็จะไล่แบบลูกปลาจะเริ่มว่ายแบบ ว่ายไปว่ายมาเนาะก็คือเขาไล่กินอาหาร ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เลยครับผม ปุ๊บ โอ้คอกนี้เต็มเลย ตัวเพียบเลยเนี่ยครับบอกแล้วว่ามันขวดเดียวเนี่ยมันใช้ได้เยอะนะครับ ปุ๊บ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  นี่ เนี่ยเห็นไหมเป็นเหลืออีกตั้งเป็นเกือบครึ่งขวดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้พวกลูกปลาของเรานะครับ ที่อยู่ในอ่างได้ที่มันเหลือนะ โอเคเห็นไหม ให้ได้จนลูกปลาอายุ นะครับประมาณ1 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ให้ได้หมดนะครับไซส์นี้ก็ยังให้ได้นะครับเขาก็ยังกินอยู่ แต่ไซส์นี้เนี่ยควรมีอาหารเสริมครับ ใช้หมดนะครับผม นี่แล้วก็สังเกตดูนะครับที่บอกว่าเราไม่ได้ให้ไรแดงมาเป็นเดือนแล้วสังเกตดูนะที่เป็นเส้นๆเนี่ย เป็นเต้าหู้ไข่นะครับเป็นเต้าหู้ไข่ นี่นะครับ เป็นเต้าหู้ไข่ เกือบทุกอ่างครับให้ตอนนี้ให้เป็นเต้าหู้ไข่นะครับ นี่ก็ใช่ ตอนนี้นะน้ำมันไม่เสียเนาะเต้าหู้ไข่ ก็มีวิธีการให้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดให้เต้าหู้ไข่แล้วเดี๋ยว เราจะมาบอกวิธีการอีกทีนึงก็เป็นอาหารเสริมอีกชนิดนึง โอเคแล้วก็ อาร์ทิเมียเนี่ยเวลาเราเป่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเก็บขวดบีบก่อนนะครับ อาร์ทิเมียเวลาเป่าเสร็จแล้วเราก็จะทำการ เป่าเสร็จแล้วเราก็ต้องเป่าใหม่นะครับผมเพื่อเป็นอาหารในวันถัดไปเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามัน24ชั่วโมงนะครับมันใช้ได้ครั้งหนึ่ง นี่เรามาดูหน้าตามันครับ นี่มันก็ เป็นสายออกซิเจนของเราเนาะเราก็เสียบไว้ก่อน โอเคเสียบให้เป่าลมไปก่อนเราไปดูหน้าตาของอาร์ทิเมียเนาะ ตอนที่ยังไม่ได้เป่าเป็นยังไง เปลี่ยนนะครับ นี่ อันนี้ผมเป็นยี่ห้อ NC เนาะแต่ว่าผมซื้อมาเป็นซองก็ มันไม่ได้เขียนเป็นยี่ห้อเราเอามาเทใส่ขวดไว้นะครับแล้วก็ต้องใช้เกลือด้วยเดี๋ยวผม ตักน้ำก่อนนะครับ นี่ เราใส่น้ำไปนะครับ โอเค ออกหลุด เปลี่ยนด้านก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำลงไป ผมจะใส่น้ำมาประมาณนี้นะครับไม่ถึงกับให้มันถึงขอบเลยเนาะเพราะว่าสังเกตดูครับ เวลาออกมัน เป่าขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะแบบผุดๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พวกไข่อะไรพวกนี้ไปติดตามขอบนะครับถ้าเราใส่ล้นเนี่ยมันก็จะล้นออกมาเนาะ โอเคแล้วก็อันนี้ก็คือหน้าตาของอาร์ทิเมียเราเนาะ นี่เราใช้แค่ช้อนเดียว ก็ค่อยๆเทออกมานะครับ ผมใช้ช้อนพูนๆแล้วเนาะนี่เห็นไหมมันเป็นผงนะครับเป็นผงคล้ายๆทรายนะครับละเอียดมากเราก็ใส่ลงไปนะครับผม ใส่ไปละ ใช้ไป1ช้อนเนาะแล้วก็นี่ครับ อ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือเกลือนะครับ ผมใส่เกลือไป1ช้อนพูนนะครับ ฟักดีนะครับนี่ผมก็ใส่เกลือไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สมมุติว่าวันนี้เราเป่าไว้3 โมงใช่ไหมครับบ่าย 3นะครับพรุ่งนี้บ่าย 3เราก็จะให้ได้อีกนะครับ ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับมันก็จะมีอาหารให้ลูกปลาแรกเกิดนะครับ ได้กินทุกวันเนาะ นี่นะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้โดยไม่ต้องพึ่งไรแดงเลยวิธีนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันนะครับ วิธีนี้ อ่ะ นี่นะครับ ให้เป็นอาร์ทิเมียนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปซื้อหาซื้อกันดูได้นะครับ ก็ มันก็มีทั้งแบบแพงทั้งไม่แพงเนาะแต่ว่าอย่างยี่ห้ออินซีนะถ้าเป็นกระปุกเลยนะครับ มันก็ตกประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะอันนี้ผมก็ซื้อแบบแยกออกมา แต่มันก็เป็นยี่ห้อเดียวกันก็300นะครับ เอามาเทใส่ แต่อันนี้ผมไปซื้อตามร้านขายปลามานะครับ โอเค ก็อยากให้เพื่อนๆศึกษานะครับ ว่ายี่ห้อไหนเป่าดีคนใช้เยอะเป่าดีไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคปลาต่างๆ หรือว่าวิธีการเพาะเลี้ยงอะไรเงี้ยตอนนี้เรามีกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มสำหรับแลกเปลี่ยนความรู้ปลากัดนะผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ ผม ก็เป็นกลุ่มความรู้ปลากัดสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ว่าปลาเราเนี่ยจะรอดเยอะอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ โดยไม่ใช้ไรแดงเลย คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ